สบายดีและสวัสดีค่ะทุกคน พามาดูคลิปสาวน้อยแอลี่ของเราค่ะ กำลังเล่น สนุกสนานคนเดียวเลยค่ะ เล่นคนเดียวก็แฮปปี้ได้ค่ะ หนูโตเป็นสาวแล้วค่ะ ตอนนี้ สิบเดือนกว่าแล้วค่ะ แต่ละวันก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน กินเล่น แล้วก็นอนค่ะ ยิ้มให้ด้วยค่ะทุกคน น่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะ จะบอกว่าที่บ้าน อากาศร้อนมากค่ะทุกคนช่วงนี้ น้องก็จะเล่นกับคุณย่าในห้องนะทุกคน ต้องขอบคุณคุณย่านะที่ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งคลิปมาให้เราได้ดูกันนะทุกคน น่ารักน่าเอ็นดูมากเลย สาวน้อยโตเป็นสาวแล้วค่ะ อีกหน่อยหนูก็เดินได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็พูดได้ภาษาเด็กนะทุกคน ยังไม่ชัดเท่าไหร่ หนูยังไม่ถึงขวบเลยค่ะ หนูยังเด็กอยู่ ช่วงที่กลับบ้านไปน้องก็จะประมาณ เก้าเดือนกว่านะทุกคน น้องก็จะตัวเล็กกว่านี้นิดนึง ตอนกลับบ้านไปที่แรกยังไม่ให้อุ้มนะทุกคน ยังไม่ชินค่ะ แล้วเพิ่งเจอกันครั้งแรกด้วยค่ะ นี่นะสาวเองนะ ใกล้จะกลับถึงจะให้อุ้มค่ะทุกคน พอให้อุ้มแล้วก็ได้ต้องจากกันค่ะทุกคน คุณนาก็ต้องมาหาตังค่ะ หาตังซื้อนมให้สาวน้อยของเราค่ะ คุณนาก็ต้องทำงานหาตัง ซื้อนมซื้อขนมให้สาวน้อยแล้วก็ใช้จ่ายภายในบ้านด้วยค่ะทุกคน เพราะความจนค่ะทุกคนต้องดิ้นรนค่ะ มีลมหายใจก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะที่สู้ชีวิต ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็มาดูคลิปของน้าหลานของพวกเราค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ จ้าเอ๋ กินนมบ่ ไปแล้ววันนี้ จะเอจะเอ บ่นอนบ่ ฮู้ความแล้วเนาะ ฮู้ความแล้ว เอ้า
นี่นอนแล้ว
นอนแล้ว <laughs> ก่อก้นแล้วบัดนี้ นอนแล้วว่ะ นอนแล้วว่ะ อ่าเล่นนมบัดนี้ จุดจุด
นอนลงลูกจะกินนอนลง